สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ ประกอบอันนี้กันดีกว่านะครับผมเป็นตัว เลโก้นะเฮียไปซื้อมาตั้งแต่ไอตัวที่เป็นมอไซค์นะฮะก็เลยจัดมาคู่กันวันนั้นนะอ้าวด้านหน้าของทุกคนแล้วนะครับผม คาด้านะอ่านชื่อผิดขออภัยไว้ด้วยนะครับผมตัวนี้เป็นเลโก้ร้านซูชินะนี่สวยงามกล่องมันก็เท่ๆดีอันนี้เฮียจำราคาไม่ได้ประมาณพันกว่าบาทอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เท่ดีนะฮะอยากได้อะไรที่มันมุ้งมิ้งมุ้งงิ้งมั่งนะฮะก็
Okay.
ลองดูเผื่อเอามาแบบไปวางคู่กับพวกรถโมเดลพวกอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับผมก็คือตอนนี้เลโก้เนี่ยมันออกมาเยอะเหมือนกันนะก็คือว่าเลโก้แบบบางค่ายนะฮะก็คือว่า China version หรือจะเป็นของญี่ปุ่นหรือของอะไรก็แล้วแต่มันมีราคามันก็ไม่แพงนะฮะก็เลยเอามาต่อแล้วก็เอามาให้ทุกคนได้ดูว่าเฮ้ยมันก็มีอะไรที่มันหลากหลายเฮียก็เอามาให้ทุกคนได้ดูกันอ้าวด้านหน้าของทุกคนนะนี่ไงมันเป็นตึกนะตึกอันหนึ่งนะมีเสาไฟมีตึกมีต้นไม้มีป้ายมี
Okay.
อะไรเนี่ยคือแบบดูแบบ น่ารักดีนะครับผมอ่าด้านหน้ามันเป็นแบบนี้ ด้านข้างก็ไม่มีอะไรนะครับผมนะฮะก็อ่ะ เปิดกันดีกว่าฟูบนี่ทุกคนข้างในเนี่ยมันก็จะมีเนี่ย ถุงหนึ่งเลยนะครับผมอ่ะเฮียจะให้ดูนะเพราะว่าตัวเนี้ย ชิ้นมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมอ่ะลื้อออกมานะอ่ะเอากล่องออกไปเลยนี่เป็นแบบนี้นี่มันก็จะมีกล่องเนี่ยมีถุงแยกออกมาให้เป็นแบบนี้นะครับผมเนี่ยถุงที่สองหูอันเล็กเหมือนกันนะเนี่ยถุงที่สองมันก็จะแยกออกมานะครับผมเนี่ยถุงที่สองก็แยกเป็นหมวดกันไปนะฮะถุงที่สองเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะถุงที่สองถุงที่หนึ่งชุดของมันนะครับผมแล้วก็มีคู่มือนะนี่คู่มือมันก็มี สติกเกอร์นะอ่ะ ให้ดูนะครับนี่ อ่ะก็มี หน้าสแกนให้ดูนะครับผมมีสติกเกอร์มาให้แปะนะ แล้วก็มีคู่มือนะคู่มือก็เล่มหนาๆเหมือนกันนะ นี่ ง่ายเหมือนกันนะมีแบตเตอรี่ด้วยนะจ๊ะนะ ก็ถือว่าเท่ดีน่ารักน่ารักนะฮะ
Okay.
อ่าเห็นไหมนะมันก็จะบอกให้ประกอบอะไรก่อน เอ สิบสี่ เอ นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะแยกออกมานะฮะประมาณนี้ประมาณนี้ต่อชั้นหนึ่งชั้นสอง เลื่อยขึ้นไปนะฮะก็ถือว่าเพลินๆนะเอามา ตั้ง ได้มีไดโอรามาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยถุงมันแยกเป็นถุงที่หนึ่งถุงที่สองนะมันก็จะเป็น แยกออกไปนะฮะ ไฟเนี่ยนี่สายไฟที่มันให้มานะฮะแล้วก็นี่ต่อเห็นไหม นี่ นะฮะเป็น ยู เอส บี นะครับ กดเปิดปิดได้อ่าน่ารักดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวเฮียเอ้ยมันให้ที่งัดมาให้ด้วยนะเอ้ยหรือเปล่าเอาเป็นว่าเฮียประกอบให้ดูดีกว่าว่ามันจะหล่อแค่ไหนน่ารักยังไงนะกับตัวเลโก้ราคาอยู่ประมาณพันประมาณพันกว่าบาทอะไรประมาณนี้นะน่ารักดีนะขอเวลาต่อนิดหนึ่งและเดี๋ยวเอามาให้ดูว่ามันจะรอหรือน่ารักอะไรยังไงนะชิ้นก็แต่เฮียคิดว่าน่าจะใช้เวลาสักประมาณ สองถึงสาม วันนะเพราะว่าชิ้นมันน่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด ชิ้นโอ้โห กับเจ้าเลโก้ร้านซูชินะมันก็จะมีนี่นี่ข้างหลังเนี่ยก็มีบอกว่ามี อะไรยังไงเพิ่มอีกนะมีหลายหลายอันไปดูที่เว็บไซต์ของเขาได้นะเอาไปประกอบกันเลยทุกคนไป
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil,
นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนกับตัวต่อนะเป็นร้านนี่ ร้านซาลาเปาที่ไงเป็นไงเป็นไงจ้าไปเลยนะนี่คือด้านหลังของมันนี่หลังร้านหลังร้านนะแล้วก็ด้านข้างร้านก็จะเป็นตึกนะเป็นตึกสองชั้นนะครับผมก็ถือว่า
Okay.
เฮ้ย สเกลขนาดนี้ถือว่าสเกลใหญ่นะเฮียว่าน่าจะเป็นสักหนึ่งต่อยี่สิบสี่หรืออะไรประมาณนี้ไม่ไม่มั่นใจนะครับนี่เป็นไงด้านหน้าของมันนี่เอ้า ให้ทุกคนได้ดูเลยเป็นไงสวยงามนี่ด้านหน้าเนี่ยด้านหน้านะนี่เอาหมุนให้ดูก่อนด้านข้างอ้า นี่ด้านหลังเมื่อกี้เห็นไปแล้วโอ้โห ทุกมิติทุกมิติทุกมิตินี่เป็นไงเล่าอ่ะเรามาคุยกันดีกว่าให้ทุกคนได้ดูก่อนเลยด้านหน้าเป็นไงนะฮะมันเป็นอาคารสองชั้นข้างบนเนี่ยเอ่อมี เขาเรียกว่าเป็นหลังคาแก้วนะ detail แม้กระทั่งข้างบนเนี่ยก็ถือว่าสวยงามนะและ detail ด้านหน้าเนี่ยเนี่ยมันเป็นอาคารตึกตรงนี้เป็นเป็นเป็นสีขาวๆหมดเลยนะครับผมแล้วก็มีนี่อ่าเขาเรียกว่าอะไรไอตัวที่มันเป็นใสๆนะเพื่อที่ให้เป็นหน้าต่างนะทำออกมาดีนะแล้วก็มีนี่ครับนี่เห็นไหมนี่ระแนงไม้นี่เป็นฟินเลยและข้างในมองเข้าไปเนี่ยมันเป็นกระจกนะมันเป็นผนังกระจกแล้วก็มีแบบโต๊ะนั่งกินข้าวอยู่ด้านในเดี๋ยวให้ดูนะฮะเท่มากแล้วก็มีโคมไฟนี่เป็นไงโคมไฟด้านหน้าป้ายมีป้ายด้วยนะเป็นสติกเกอร์แล้วก็นี่
Okay.
มีสัญลักษณ์ที่มันเป็นมูลี่เหมือนของญี่ปุ่นนะที่เราแบบเคยเห็นนะฮะแล้วก็ด้านในนี่ข้างในเนี่ยมีตู้ซาลาเปาด้วยแล้วก็มีอ่า ระเบียงคือเขาเรียกว่าอะไรเป็นที่นั่งอ่ะที่นั่งกินที่หน้าหน้าหน้าร้านอ่ะแล้วก็มีเก้าอี้นะสามอันแล้วก็มีป้ายมีต้นไม้นะเห็นไหมนี่แล้วก็มีป้ายจราจรตรงนี้ในตรงนี้ก็เป็นแบบฟุตบาทเลยนะฮะทำออกมารายละเอียดดีมีต้นไม้ด้วยทุกคนโอ้ เท่ไหมเท่ไหมแต่คือว่า มันรายละเอียดมันเยอะกว่านี้อ่ะเฮียให้ดูเพราะตัวนี้มันมีไฟมาให้ด้วยแถมเป็น ยู เอส บี แล้วก็สามารถที่จะมีสวิตช์เปิดปิดนี่ นะแล้วกดไปปุ๊บเห็นไหม เอฟเฟกต์ไฟปรับได้นะครับผมมีหลาย step เลยเป็นไงเป็นไงมีไฟเห็นไหมเห็นไหมนี่กดปุ๊บนี่ค่อยๆดับค่อยๆสว่างนี่ นี่มีดิสโก้แบบนี้ด้วยจ้าไปเลยนะฮะกระพริบกระพริบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่นี่ เท่อะคือเฮียคิดว่าในราคานะเฮียได้มาอยู่ที่ประมาณ พันกลางๆอะไรประมาณนี้หรือว่าถูกกว่านี้นะก็ถือว่าชอบนะราคานี้มีไฟมาให้ด้วยนะมันเป็นสายไฟ ยู เทป ยู เอส บี เราจะต่อเข้ากับที่ชาร์จมือถือหรือจะต่อ power bank อะไรเงี้ยในเฮียต่อ power bank ให้ทุกคนได้ดูก่อนนะฮะแต่ที่สำคัญคือมันเป็น ตั้งเป็นแบบโคมไฟหัวนอนอะไรเงี้ยได้นะฮะอ่ะ
Okay.
เรามาดูรายละเอียดอีกข้างหนึ่งนี่เห็นเป็นไงเป็นไงเป็นไงนี่ มีเสาไฟด้วยทุกคนนะเสาไฟมันก็จะมีไฟส่องถนนด้วยด้านข้างนะใครจะไปทำแบบ ต่อเนื่องมีรถมีอะไรเงี้ยเฮียก็มีรถอยู่อันหนึ่ง เอ แปดหก นะเป็นรถเต้าหู้อะแต่คือสเกลมันน่าจะได้อยู่นะก็ถือว่าชอบมากนะครับผมอ่ะรายละเอียดของมันนี่เป็นไง มีคืออาคารของมันมีต้นไม้ด้วยนะมี ต้นไม้เกาะนะแล้วต้นไม้ของมันเนี่ยมันเป็นสีเข้มสีอ่อนแล้วก็คือทำเป็น layer คือแบบเห็นเป็นมิติเลยแล้วที่เราเห็นเป็นกลมๆเนี่ยคือมันเป็นช่องหน้าต่างเป็นกลมๆเห็นไฟจากด้านในด้วยอ่านะแล้วก็มีเนี่ยรายละเอียดระแนงไม้มีแอร์ด้วยทุกคนเห็นไหมนี่มีแอร์ด้วยน่ารักด้วยนะฮะแล้วก็มีกันสาดใสๆแบบนี้นะฮะและข้างล่างนี่มีตู้กดน้ำด้วยทุกคนนะฮะเฮ้ยรายละเอียดมันนึกถึงนะก็คือว่าเป็นเหมือนแบบเป็นร้านญี่ปุ่นเป็นอะไรเงี้ยคือเป็นเหมือนตาม street ญี่ปุ่นน่ะคือเออรายละเอียดมันมาดีนะแล้วก็มีถังขยะมาให้ด้วยนะครับผมเท่มากนะน่ารักจริงๆนะฮะอ้าว ทุกคนเห็นรายละเอียดมาแล้วนะเป็นไงอ่าชอบชอบชอบอ่ะเฮียขยับมา นี่ ด้านหลังของมันด้านหลังของมันเท่นะทุกคนถ้าได้เห็นเนี่ยมันเป็นร้านอาหารก็จริงนี่มีปล่องไฟขึ้นมานะรายละเอียด detail ของเขาดีนะครับผมนี่มีแอร์อีกหนึ่งตัวมีช่องหน้าต่างเป็นบานเกล็ดแบบนี้ด้วยนะครับผมทำออกมาได้แบบเท่มากนะอันนี้ เป็นทางเดินเข้าร้านนะมีมูลลี่ตามสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะฮะก็คือว่าถ้าเกิดเรามองจากด้านในก็จะเห็นเฟอร์นิเจอร์เห็นอะไรเงี้ยทั้งหมดนะการวาง step ข้างในร้านเนี่ยมีการ step ขึ้นบันไดลงบันไดนี่มีทางขึ้นบันไดไปชั้นสองด้วยอ้าจ้าบมากนะแต่รายละเอียดทุกคนเห็นรายละเอียดไหมแม้กระทั่งเนี่ยไอตัวปล่องควันนะ hood ดูดควันจากในครัวเนี่ยขึ้นมาปุ๊บนะเห็นแล้วเห็นนี่แท่งๆนี่ไหม นี่ รางน้ำเว้ยมันทำมาเป็นรางน้ำแต่รางน้ำอันเนี้ยข้อดีของมันคืออะไรรู้ไหมคือมันคือบานพับเว้ยบานพับคืออะไรถ้าเกิดสมมุติว่าเราจับแบบนี้นะ เปิดนะอ่ะเปิดให้ดูเฮียเปิดให้ดูนี่ พัวอ่าเฮียปรับแสงให้ดูทุกคนเห็นไหม เห็นเฟอร์นิเจอร์ข้างในนั้นไหมครับผมก็จะมีชั้นหนึ่งเนี่ยมันเป็นนี่เป็นห้องครัวมีถังแก๊สนี่มีถังแก๊สมีชั้นวาง เครื่องทำอุปกรณ์อะไรนะแล้วก็มีบันไดขึ้นไปและชั้นสองเนี่ยมันจะมีโต๊ะคอมพิวเตอร์มี ทุกสิ่งทุกอย่างคือทำออกมาเท่ดีนะครับผมมี โต๊ะทำงานมีโต๊ะกินข้าวแล้วก็มีชั้นลอยมีอะไรอย่างเงี้ย
Okay.
ทำออกมาแบบจ้าบไปเลยนะแล้วก็ปิดนี่ปิดแบบนี้ปุ๊บ แข็งแรง นะทำออกมาได้แบบแนบเนียนเลยนะครับผมเป็นไงเท่ไหมเท่ไหมนะอีกฝั่งหนึ่งเป็นยังไง อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีนี่ครับ นะก็จะมี หน้าต่างให้นะฮะสิ่งที่เราเห็นได้เนี่ยมันเป็นแบบหน้าตรงหน้าต่างเป็นช่องแสงเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือ ความเท่ของมันอะมันทำให้แสงเนี่ยมันออกมาด้านข้างออกมาด้านบนออกมาด้าน ทุกอย่างเนี่ย มันทำให้ห้องเราสว่างถ้าเกิดเอาเอาเนี้ยไปวางหัวเตียงแล้วก็เสียบนะมันก็เป็นโคมไฟได้อย่างที่เฮียบอก
Okay.
แต่คือว่ามันไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์หรือเป็นเลโก้หรือเป็นอะไรที่แบบดูน่ารักอย่างเดียวมันใช้ประโยชน์ได้ด้วยเว้ยทุกคนนะมันก็เลยแบบการว่าในราคา หนึ่งพัน กว่าบาทอ่ะมันทำให้เราคิดว่าเออว่ะมันมีฟังก์ชันมันมีความเอ่อคิด เฮียบอกได้เลยว่า ซื้อไปเนี่ยแฟนชอบแน่แฟนบอกเอ้ยน่ารักตัวเองพ่วงไปเลยพ่วงซื้อGUNPLAซื้ออย่างอื่นไปด้วยนะเอาเนี้ยไปปิดปากเฮียบอกได้เลยว่าได้ผลเชื่อเลยนะฮะแล้วหรือเราจะไปทำเอ่อเอารถมาตั้งหรืออะไรเงี้ยก็ทำเป็นฉากทำเป็นอะไรเงี้ยก็ถือว่าดีนะมันเป็นเฟอร์นิเจอร์และเป็นโคมไฟได้ด้วยและเราได้ประกอบด้วยนะฮะตัวเนี้ยนะฮะ เห็นอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าตอนแรกนะก็คือว่ามันธรรมดามันไม่คงไม่มีอะไรแต่พอซื้อมาแล้วเปิดใจมันมีหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดชิ้นนะคือเฮียประกอบ สามคืนน่ะแต่คือว่าประกอบคืนละสี่ชั่วโมงก็เบ็ดเสร็จอะประกอบไปประมาณสิบห้าชั่วโมงรายละเอียดมันดีนะครับผม step ของบันไดหรือว่าการยกพื้นด้านในเนี่ย เฮ้ยทำออกมาแบบดีเยี่ยมเลยคือเราไม่คิดว่ามันจะละเอียดได้ถึงขนาดนี้กับในราคา ของมันเนี่ยสักประมาณ ที่เฮียบอกไปพันกลางๆหรือถูกกว่านั้นนะ เฮียบอกได้เลยว่าโคตรจะคุ้มค่าโคตรจะงามโคตรจะดีโคตรจะจ้าไปเลยนะเฮียบอกได้เลยว่าอันเนี้ย ห้าดาวเฮียให้ไปเลย สิบห้าดาวชอบมากเพราะอะไรรู้ไหมในราคาเนี้ยเนี่ยได้สเกลอันใหญ่ขนาดนี้แล้วคือว่าประกอบมาและแน่นหนา detail ดีมี รายละเอียดเยอะแยะมากมายถือว่าชอบแล้วก็มันก็ มีเอ่อเหมือนมีร้านอย่างอื่นด้วยร้านเอ่อ เยอะก็คือว่าเราลองไปดูแล้วกันครับถ้าใครชอบก็ที่เมกะพลาซ่าเนี่ยชั้นสองกับชั้นสี่เนี่ยจะมีร้านขายเลโก้พวกเนี้ยเฮียก็ซื้อมาจากร้านเดียวที่ซื้อมากับเอ่อไอ้มอไซค์ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับผมแล้วก็มีอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายลองไปหาดูแต่ถ้าเกิดใครอยู่ต่างจังหวัดเฮียว่าในแอปพลิเคชัน Lazada หรือ Shopee เนี่ยก็มีลองไป search หาเลโก้ตัวต่อเลโก้ร้านซูชิร้านอะไรร้านซาลาเปาอะไรเงี้ยมีหมดขึ้นมาลองถ่ายๆดูนะถือว่าชอบแล้วอีกคนที่ชอบแบบประกอบพวกนี้นะเฮียบอกกันเลยว่าเฮ้ยแม่งคุ้มค่ากับราคาประมาณนี้นะเฮียก็เลยบอกมาป้ายยาอันนี้เฮียบอกได้เลยว่าชอบจริงๆและคุ้มค่ามากๆถ้าใครชอบก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับผมเพราะอันนี้เฮียชอบเว้ยไปเลยจ้ะนะบ๊ายบายเนี่ยรายละเอียดดีนะครับผมเดี๋ยวเฮียจะไปหาตัวอื่นๆมาอีกนะเริ่มติดใจแล้วนะ เดี๋ยวไปลองดูอาทิตย์นี้ได้ไปซื้ออีกนะแต่ถ้าเกิดไปเจออะไรแจ่มๆ จะมาป้ายยาอีกนะจ๊ะบอกได้เลยคลิปนี้เฮียป้ายยาแน่ๆไปแล้วจ้ะบ๊ายบายสวัสดีครับ